สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเน่ก็อยู่นะคะ แถวเกษตรนวมินทร์นะคะ อยู่แถวแถวโชว์รูมรถย่านเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้เนี่ยจะพามาชมรถตู้นะคะ TOYOTA ALPHARD นะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น สองจุด สี่ จี นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมรถแล้วก็พาไปนั่งรถเล่นกันเลยค่ะ เดี๋ยวตามมากันเลยนะคะ คันนี้นะคะก็ไฟหน้าก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ส่วนล้อนะคะ ก็จะเป็นล้ออัลลอยสิบเจ็ดค่ะ แล้วก็ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ก็จะมี park sensor ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมี power back door ด้วยนะคะ การเปิดปิดของรถนะคะ โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะ รถน่าใช้ไหมคะ กว้างขวางมากๆเลยค่ะ แล้วก็สามารถปิดตรงนี้ได้เลย โอเค เดี๋ยวเน่จะพาไปนั่งรถกันต่อเลยนะคะ เชิญค่ะ ประตูนะคะก็จะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะนะคะ เรามานั่งในรถกันแล้วนะคะ ภายในนะคะ กว้างขวางมากๆเลยค่ะ นั่งสบายมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจค่ะ เบาะหนังแท้ด้วยนะคะ ทนทานต่อการใช้งานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วค่ะ ที่วางกระเป๋าต่างๆนะคะ ส่วนภายในนะคะก็มีที่ปรับไฟด้วยนะคะ มีโหมดปรับไฟต่างๆ ตรงนี้ก็จะมีสลูปนะคะ เป็นทวินนะคะ ตรงนี้และด้านหน้านะคะรูมตรงนี้ค่ะ สามารถเปิดไฟหลืบตรงนี้ได้ด้วยนะคะ นี่ แล้วก็โหมดต่างๆนะคะ สามารถปรับตรงนี้ได้เลย ปรับอุณหภูมิต่างๆนะคะ หรือว่าเปิดปิดตรงสลูปข้างหน้าได้ด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีหน้าจอให้สำหรับชม ดูหนัง ดูการ์ตูน หรือว่าฟังเพลงจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะมีพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ แล้วก็หน้าจอ Android แล้วก็เบาะคู่หน้านะคะ สามารถปรับเป็นระบบไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ซึ่งการใช้งานรถก็เป็นรถที่เหมือนรถที่เป็นสามัญประจำบ้านเลย คือทุกบ้านต้องมีแน่ๆนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะมากเลยค่ะ ด้านหลัง เบาะก็ปรับลงมานั่งได้อีกสองที่นั่งนะคะ เพราะคันนี้นั่งได้เจ็ดที่นั่งเลยทีส่วนรถคันนี้นะคะ เราก็จะขายในราคาเพียง หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ ดาวน้อยมากเลยนะคะ ดาวประมาณ สองแสนสามหมื่น บาทก็สามารถรับรถไปใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปนั่งรถเล่นกันนะคะ เดี๋ยวชมเมืองกันนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะ เราก็จะพามานั่งรถนะคะ นั่งรถสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีความกว้างขวางนะคะ สามารถไปเป็นครอบครัวได้ด้วยนะคะ รถคันนี้นั่งได้เจ็ดที่นั่งเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งนั่งเบาะนิ่มมากเลยนะคะ สบายมากๆเลยค่ะ หลับได้เลยค่ะ ปรับ เบาะจากตรงนี้เป็นจากเบาะเป็นระบบไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ท่านไหนนะคะที่สนใจรถนะคะ หรือว่าสามารถติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สาม สอง หก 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 ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าตอนนี้ช่วงช่วงสถานการณ์อย่างนี้นะคะ ก็คือแบบไม่ค่อยสะดวกจะเดินทางไปไหนนะคะ เราก็สามารถที่จะสไลด์รถนะคะ ไปให้ท่านชมที่บ้านได้ด้วยนะคะ แจ้งมาได้เลยนะคะ คันนี้นะคะก็จะนั่งสบายทั้งคนขับและคนนั่งห้องโดยสารเลยนะคะ เป็นคนขับก็ได้ คนนั่งก็ได้ค่ะ นั่งสบายเหมือนกัน พี่หลองขับสบายไหมคะ
สบาย
แอร์เย็นเพลงเพราะใช่ไหมคะ
สบาย
วันนี้พามาขับรถเล่น ชมเมืองใช่ไหมคะ เพราะว่าไปไหนไม่ได้นะคะ แต่ขับรถชมเมืองได้ค่ะ โอเค โอเคค่ะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะนี่พาไปนั่งรถนะคะ ชมเมืองนะคะ แล้วก็ดูความสะดวกสบายของการใช้รถตู้นะคะ คันนี้นะคะ TOYOTA ALPHARD สองจุดสี่ จี นะคะ แล้วก็สามารถที่จะหรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากมาลอง test drive ดูนะคะ ก็สามารถมาที่โชว์รูมได้เลยนะคะ แถวเกษตรนวมินทร์นะคะตมหนึ่งสามแปดค่ะ หรือว่าโทรมาจองล่วงหน้าได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า สาม สอง หก หก ค่ะ หรือว่าท่านไหนที่สอบถามเรื่องรถหรืออะไรก็ติดต่อได้โดยตรงได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ